สวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชม kaison Channel ทุกท่านนะครับ วันนี้พามาชม การปลูกผักในกล่องโฟม ทำเป็นขั้นบันไดนะครับ นำกล่องโฟมวางเป็นขั้นบันไดขึ้นอย่างนี้ครับ สำหรับ ผู้ที่มีพื้นที่น้อยครับ ก็สามารถปลูกผักไว้กินได้หลากหลายครับ ไกสอนปลูกก็มีหลายอย่างครับ ผักบุ้งครับ ใช้ หลักการหมักดินครับ หมักดินก่อนนะครับ ตอนนี้ไกสอนกำลังหมักไว้ใส่กล่องโฟมบีครับ แล้วก็ การหมักก็จะ ดินหนึ่งส่วน มูลสัตว์หนึ่งส่วน แล้วก็ใบไม้เศษวัชพืชหนึ่งส่วนครับ หมักด้วยปุ๋ยหมักแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ อันนี้ครับ อันนี้เป็นปุ๋ยหมักครับ น้ำหมักซาวข้าวครับ นี่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ อันนี้เป็นสีเขียวครับ ที่ไกสอนทำออกมาได้ครับ อันนี้สีแดงครับ นี่สีชมพูกำลังจะเป็นครับตัวนี้ครับ ถ้าใช้ ฉีดพ่นทางใบอัตราส่วนในการใช้ครับ ก็ ร้อยซีซีครับต่อน้ำ ยี่สิบลิตรครับเนี่ยครับฉีดพ่นทางใบเนี่ยครับผักบุ้งนี่โตไวมากครับ ถ้ารด ทางรากทางดินนี้ครับก็ สองร้อยซีซีครับต่อน้ำยี่สิบลิตรครับ ฉีดพ่นใบสะระแหน่นี่เขียวปัดเลยนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ครับ งามมากครับวอเตอร์เกตนี่ครับ งามจริงครับ ฉีดพ่นทางใบอย่างนี้ครับโอ้โห การฉีดพ่นเราก็ฉีดพ่นช่วงเช้าๆครับแดดยังไม่ออกนะครับ เพราะ ปากใบเขาก็จะเปิดรับ ทานอาหารครับ อันนี้เป็นโสมครับ อันนี้อ่อมแซบครับกำลังจะงามเลยครับ ต้นอ่อมแซบครับ โสมก็กำลังออกดอก สีม่วง อมชมพูสวยงามมากครับ อ่อมแซบก็ออกดอกเหมือนกันครับ นี่เป็นแปะตำปึงครับตัวนี้ วอเตอร์เกต ผักบุ้ง นี่เราก็ มีดอกคุณนายตื่นสายมาแซมด้วยครับเพื่อที่จะ มีดอกไม้ก็จะดึงแมลงแมลงที่มีประโยชน์ต่อผัก มาช่วย ในความสมดุลของธรรมชาติครับนี่ครับผักบุ้งสวยงามมากครับ เอฟ ซี ครับ เราทำอย่างนี้ก็สามารถ มีผักได้กินหลากหลายครับ เอฟ ซี ครับ อันนี้ธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้น้ำหมัก อี เอ็ม ครับ จากน้ำซาวข้าว ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ มีทั้งสีเขียวสี แดงครับ นี่ครับ สีเขียวก็จะทำยากหน่อยครับ สำหรับผู้ที่มีพื้นที่น้อยครับ ก็ สามารถไปปลูกผักโดยนำกล่องโฟมที่เหลือใช้ครับ อย่างนี้ครับ มาทำเป็นขั้นบันไดอย่างนี้ครับ ข้างล่างก็จะเป็นแมงลักครับ นี่ผักโขมยักษ์ครับสูงเกือบสามเมตรครับกำลัง นี่ครับเราก็สามารถ ทำได้ครับ เอฟ ซี ครับ อันนี้เป็นดินที่ไกรสอนกำลังหมัก เตรียมกล่องโฟมที่จะใส่อีกนะครับ ข้างๆพอมีดินเหลือครับเราก็นี่ครับปลูก ผักชายาหรือว่าคะน้าเม็กซิกันครับ ต้นมะละกอกินใบ ดีมากครับเนี่ย ช่วงเช้าๆนี้เราก็มาฉีดพ่นทางใบครับ ใช้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ ผักบุ้งยืดงามมากครับ ปลูกยังไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์นะครับ คาดว่าจะปลูกแล้วสิบเก้าวันกินได้ครับนี่ครับ ต้นก็เริ่มสวยแล้วครับมาบำรุงทางใบด้วยทางรากด้วยครับ ด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ ฝาก เอฟ ซี ช่วยกดแชร์กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อให้กำลังใจ kaison Channel ด้วยนะครับ ท้ายที่สุดนี้ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสำเร็จมีแต่ความสุขในการทำเกษตรนะครับ สวัสดีครับ